สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีแฟนๆทาง YouTube และ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านต้นไม้นะครับ แล้วก็สกายวอล์กนะครับ อันดับแรกก็ เรา ไม่ใช่เราครับ ผมเนี่ยแหละ จะพาขึ้นไปดูบ้านต้นไม้ของสำนักงานของเรานะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ ป้าย อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราจะขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับบันไดครับ โอ้โห ดูนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ครับ เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ดูครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ครับ โอ้โห ข้างบนนะครับเนี่ย โอ้โห ดูรอบๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ จะเป็นสกายวอล์กนะครับ แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นข้างบนกัน ฮึบ โอ้โห ดูข้างในนะครับ ว่างๆผมว่าจะเข้ามานอนนี่แหละครับ ดูครับ โอ้โห นี่คือข้างในบ้านต้นไม้ของเรานะครับ ที่สำนักงานของเรานะครับ มีบ้านต้นไม้ครับ โอ้โห ดูข้างล่างนะครับ ดูสูงลิบลิ่วเลยครับ นี่ครับ นี่คือข้างในฮะ บ้านต้นไม้นะครับ ดูฝ้า ดูเพดานนะครับ กันฝนอย่างดี ดูครับ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ ดังออดออดแอดแอดนี่แหละครับ นี่นะครับ นี่เราจะมาดูข้างนอกกันนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยว นี่เราก็จะลงไปแล้วครับ ผมจะลงละ จะไปต่อที่สกายวอล์กแล้วกันครับ ดูครับ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่ครับ ต้นไม้ นี่นะครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับ นี้เราจะไป อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ เราจะไปสกายวอล์กกันแล้วครับ ก็ผมจะพาไป นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับทางเดินสกายวอล์กของเราที่สำนักงานนะครับ อ๋อ มีนักท่องเที่ยวด้วยครับ นี่ไงครับ เนี่ย ดูหางแล้วครับ ดูหางนะครับ นี่นักท่องเที่ยว เป็นไง <laughs> นี่ครับ โอ้ นี่ก็นักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ นอนสบายเฉิบเลยครับ นี่ครับ สกายวอล์กของเรานะครับ ดูมุมนี้นะครับ สูงลิบลิ่ว ดูนะครับ ความสูง ให้ดูอีกครั้งนะครับ สกายวอล์กของเรานะครับ มาดูมุมนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ความสูง ไม่รู้ว่ากี่เมตรนะครับ รับรองว่าขาหัก <laughs> ถ้าตกลงไปนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ ทางหมู่บ้านแก่งปะปกนะครับ แต่ไม่เห็นหมู่บ้านนะครับ คือไอ้สวนยางเขาจะบังหน่อยครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับที่สำนักงานของเรานะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ติดตามได้นะครับ ทางช่องแย็ค วัฒนาภิรมย์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ